เข้าสู่ช่วงกับข้าวเจ้าของร้านกันค่ะวันนี้เหมยก็นอนกว่าจะตื่นทุกคนปาไป4
ค่ะ
โมงเย็นความช่วงนี้นอนเช้าอ่ะทุกคนก็เลยจะตื่นสายมากๆเลยตื่นมาที4
ค่ะ
โมงเลยหมูสามชั้นที่หนึ่งอาจจะชั่ง3
เลยอะ
ขีดนะทุกคนไม่ยากค่ะมีรสดีมีน้ำปลามีชูรสมีน้ำตาลนิดหน่อยค่ะและตอนแรกอะหมูมันแข็งเราก็เอาไปลวกผ่านน้ำนิดนึงค่ะเพื่อเราจะเอามารีบทอดค่ะแล้วสามชั้นทอดน้ำปลาของร้านเหมยอะก็คือเอาหนังออกให้เรียบร้อยแล้วนะก็ชั่ง3
คน
ขีดหมูที่ใช้ก็เลือกเป็นหมูของเบทาโกค่ะถ้าเกิดไม่มีของเบทาโกก็ของ
จ้ะ
CP ค่ะเพื่อมันจะได้ไม่เหม็นสาบนะทุกคนระหว่างรอหมูทอดค่ะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคนพนักงานเหมยก็จะเตรียมน้ำไว้ค่ะแล้วก็แยกพวกพริกกับข้าวคั่วไว้นะทุกคนแล้วก็ผักโรยก็แยกต่างหากค่ะเวลาลูกค้ากินก็จะได้ของสดใหม่นะหมูเวลาก่อนทอดก็ชิ้นใหญ่มากๆค่ะทุกคนเวลาทอดเสร็จแล้วก็เหลือประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเวลาทอดอ่ะเราใช้เวลาพอสมควรนะประมาณ10
แล้ว คน
นาทีเลยค่ะใครที่เบื่อซีฟู้ดแล้วก็มากินหมูสามชั้นทอดกับส้มตำแบบนี้ได้นะทุกคนนี่เราเสิร์ฟไปพร้อมกับน้ำจิ้มแจ่วค่ะจานหนึ่งเหมยก็จะขายอยู่ที่จานละ170 บาทนะทุกคนแล้วก็ตำส้มตำด้วยเหมยพูดผิดนะไอตอนที่พูด60 บาทอะแต่คือมันจานละ65 บาทนะทุกคนส้มตำปูปลาร้าธรรมดาใครหิวก็สั่งใน LINE MAN กินได้เลยนะวันธรรมดาเหมยจะเปิด LINE MAN ให้ค่ะนี่ไงส้มตำปูปลาร้าจานละ65 บาท
มาทุกคนกินข้าวสองอย่างนี้ส้มตำกับหมูสามชั้นทอดน้ำปลา เป็นเงิน235 บาทอันนี้170 บาทนะทุกคนหมูสามชั้นหนึ่งจานชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็ส้มตำ ปูปลาร้าของที่ร้านจานละ60 บาทไม่จานเล็กนะ เป็นเมนูที่แบบว่า ว้าว ลงเนี่ย ทุกคน มันอร่อยนะ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาสูตรเหมยเอง มันจุยซี่มากแล้วเหมยอ่ะ เอาหนังออกแล้ว ชั่งที่ละ3 ขีด แล้วกินคู่กับส้มตำ ชิ้นใหญ่จัด คนชอบถามว่า เวลาพี่สั่งข้าวที่ร้านกินจ่ายตังค์ไหมไม่จ่าย กินกับน้ำจิ้มแจ่ว มันเข้ากันนะทุกคน ส้มตำกับหมูสามชั้น มาร้านซีฟู้ดอยากกินอย่างอื่นด้วยก็ลองสั่งสองอย่างนี้ได้ หมูเนี่ยใช้ของเบทาโกมันจะได้ไม่เหม็นสาบ ส้มตำเนี่ยเหมยสั่งให้เขาพริก2 เม็ด เค็มนำเพราะว่าเหมยกินเค็ม เพราะสำหรับเหมยอะ ส้มตำที่ร้านอะ เหมยว่าหวานสำหรับตัวเหมยอะแต่ว่าด้วยความที่เราขายคนกรุงเทพคนไทย ก็ต้องหวานนำถูกแล้ว เขาดูหมู ชิ้นเล็กแค่ไหน ชิ้นเบลเลอร์